อ๋อคิดว่าลุงอันนานมามื้อนี้คิดว่าลุงไปแล่นอันห้องอันประตูชุนทรเลยคิดว่าสิซื้อชิ้นเข้ามาลาบอยู่ว่าลุงบ่อยู่หรอกมื้อนี้ว่ะก็เลยเว้าหยอกว่าบอสบ่บอสเพิ่นก็เลยจำนำอยู่มื้ออื่นพุ่นแหละก็ลุงอยู่แล้วจังชื่อมากินนำกันพร้อมกันหลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจังนั่น
เป็นคักเนาะ
อืม แม่นอืมแต่มื้อนี้นั่นแล่นแต่เอกสารลูกแต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้เพาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นบอกอาการมาได้ว่าออกไปอยู่น้ำหมู่แล้วเนาะ
โดย
บ่ได้ว่าลอกตัวลอกหยังคือแต่เก่าเนาะ
โดย
อ่าก็ดีใจนำเนาะยันว่าเพิ่นยังล็อกยังหยังผูกโชว์ผูกหยังอยู่บ่แม่นเนาะ
โดยหยุดแล้ว
อืมเพราะง่ายๆว่าอาการของเรานั่นมันสิแบบอ่าขึ้นแบบชั่วคราวบ่ยังคืออยู่เฮือนนี่นะเนาะกราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันด้วยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหิมป่าหิมดอนในมื้อนี้เนาะเปลี่ยนบรรยากาศจากมืดนะพี่น้องอ่าอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องชดาเนาะเดี๋ยวลุงแก้วเพิ่นหากนมาพี่น้องเอ้ยอ่ามาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันร้อยอีกคือเก่าคือเดิมเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวเฮาเข้าไปถามลุงแก้วเนาะลุงแก้วหากนมาแต่อ่าเฮ็ดหนังสือลูกเพิ่นบอกคือว่าแนวใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไปพี่น้องผู้นั่งกันหลายคนพี่น้องเอ้ย
แพงกว่าเฮาในตา
ครับเขาบอกเจ็บเจ้าหาว่าเจ็บเจ็บพวกเองเจ็บที่นี่ว่าเป็นลูกรถอยู่โอ้ยโอ้ย
ไปยังนะ
เขา
ฮะ
บอกว่า
สบายดี
โอ้ย
เลย
เอาวัดมือมือมือรถรถไปตำรถเขาฮัน
ก็
ว่าที่แค่ตัวเองฮะก็บ่สนใจไปรูปรถโอ้ยโอ้ยอยู่
โอ้ยบาบอสนี่เนาะ
แพงรถนะมื้อนั้นไป
แพง แพงแพงกว่าชีวิตตัวเองเขาบอก
เขาเข้าวัดมัดโจมพุ่มจับเอาตัวเองมื้อนั้นน่ะ
บ่
ตัวเองมาท่วงรถเจ้ามาจับรถรถคอยรถคอยอยู่
พวก
จ้อยตายเนาะเจ้า
พวกพวก พวกบ้านในค่ายทหารเขาจะจะว่ามันค่ายเขาอ่ะ
โอ
เห็นโอ้ย้เราอ่ะไปตีโดนเราอ่ะคือว่ารถตัวเองเจ็บบูบ่เป็นห่วงเลยว่ะ
อืม พ่อบ่อยากไปห้องน้องหมอบ่มื้อนั้นน่ะ
บ่
อืมบ่ได้บ่ได้ว่าสิไปซ้ำว่าบ่เจ็บเด้
โอ้ บ่
บัดไปนอนน้องหมอแล้วย่อแขนทำบ่ได้เออเว้ย
อืม โดยสั่งว่าแท้บ่บอสนี่
มันคอยตั้งกล้องกันลืมลืม
<laughs> โอ้ถุงเงินใหญ่ไผนี่ฮะ
ลงละลงละ
อ๋อเนาะมานั่งใกล้เดี๋ยวจักหน่อยนั่นได้นี่
ให้ปลูกกับแบบเหมือนกันไหมปลูกแบบเลยแล้วกัน
อืมประกอบแบบ
เฮ็ดเบิดรถให้นะกับมาเลยมีตัวเชื่อมทีได้
ท่านี่
ค้างไว้ที่
ได้ไปไปไปตัดจำใหม่ไฟตัดใหม่
เบา เบารีบไปใส่กันนี่เมื่อบ่
ไปน้องดาว
เป็นเมื่อ
เราเราจะลงไปลงคลิปแล้ววะ
อ๋อลงคลิปบ่ได้อยู่นี่เนาะลงคลิปบ่ได้จันบอสได้อยู่นี่นะ เฮ้ยบ่าวบอดนี่เนาะ
ห่วงรถกว่าของตัวเองเด้
โดยฉันได้จังบ่ได้ออกมาหาก็ออกมามื้อนี้
มัน
เอฟ ซี ยังว่า บ่เห็นบ่าวบอดไปลงคลิปมื้อคือบ่ไปเยี่ยมแน่บ่เวียงว่าฮู้ข่าวอยู่บ่วะฮู้อยู่มาเห็นตั้งแต่มื้อทำบิดพุ่นเนาะ
แม่น
มาทันเหตุการณ์อยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปนำมาซิ
ช่วยกันอ่า เด้อบ่เวียงเราก็แล่นมาแต่มื้อนั้นพูนแต่ว่าพอดีข้อยกำลังเข้าโรงหมอเนาะ
อืม แม่ โดย
ก็เลยนั่นบ่ได้เป็นหยังแฮง
เตเตเองเห็นชีวิต คือว่าเพิ่นบ่เจ็บปานใดเด้
บ่
เออแนวมันรูปรถอยู่ตัวเองก็ลงไปลงไปเลย
<laughs> เออ
ไปว่าเนาะไปหมอไปหมอว่ะ เจ็บอยู่ไสถามว่าเจ็บแขนเพิ่นจะเว้าเนาะ
อืม
อ่า
เราเจ็บแขน
แล้วบัดลายมือไปบัดบายเบิ่งว่างไหนก็มีแต่บ่อนเจ็บ
เออเจ็บ
อ๋อ
เบิ่งสิให้เบิ่งนี่บ่เวียงเพาะเห็นบ่ในช่วงข้อยนะ
แหล้ว อ๋อ
อ๋อแบบมันลากไปกับมันพื้นนะบ่
เออลูกเพิ่น
เออออกพอดีซ้ำนกจุก
อืม <laughs>
แต่ละว่าง
บ่เบิ่งสภาพรถแล้วน่าน่าเจ็บอยู่
แม่นอยู่เบิ่งรถเพิ่นน่ะว่าถือว่า
กับรถกับรถใหญ่รถใหญ่ก็เนาะ
แม่นแม่น
มันใหญ่ก็จน
ตีนระเบิดเลยตีนหน้า
ตีนแตกเลย
ตีนแตก
ถือว่าบุญกุศลที่เฮาสร้างมาได้จานบ่เลย
เนาะ
แม่นบนยังแฮง
เออ
แม่นถือว่ามีบุญอยู่เด้
เนาะ
ไอ้สั้นโอ้เฮงกว่านี้เออ
อืม
ข้อยได้ยินข่าวข้อย ชัดมาเลยมื้อน่ะ ข้อยอยู่ห้องหมอเบิ่งข้อยแน่ว่าข้อยเข้าไปหาเบิ่งอยู่ห้องหมอรถบ่เห็น
เออถามถาม ได้ถามถามแต่ว่าเวียงว่าว่าโอ้บ่บ่เป็นหยังว่ะ
แม่น
บ่บ่หนักปานใดว่าเจ็บแขนหน่อยนึงว่ะ
บ่ แม่นแม่นเฮาเฮาเขาเฮาเดินมานั่น เข้าไปหาเพิ่นอยู่ห้องหมอวันเดือนน่ะบ่เห็นแต่เพิ่นว่าเพิ่นไปห้องหมอเดือนเก้าพอดีมาพ้ออยู่หน้าค่ายทหารหั่นเนาะ
อ่าแม่น
มาพ้อเพิ่นอยู่หน้าค่ายทหารนั่นพอดีว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่านั่นก็เลยว่าไปรถไปเฮ็ดเวียกรถแล้วก็เฮาก็บ่ได้ไปนำเลยมื้อน่ะ
ข้อยก็บ่ได้นอนโรงหมอเลยเด้มื้อน่ะไป
ไป
เอารถไปเช็กไปหยังเลยแล้วรถ
อืม
ค่ำมามื้อใหม่มันเจ็บบาดน่ะ
จึงใส่สโลมซักยาเยือน
แม่
<coughs> ลุงแก้วก็
ใครอยู่ดอก
ไปเห็นท่านอยู่มื้อน่ะเนาะ
ตอน
เอ
เห็นเห็นแก้วไปซื้อน้ำมัน
อ เจ้าไปใช้มื้อนั้นลุง
ซื้อน้ำมัน
อ๋อ
ซื้อน้ำมันใส่รถไถ
อืมๆๆ ซื้อน้ำมันใช้รถไถ
เนาะ
เป็นอะไรซะมื้อนี้เจ้าลงไปพุ่น
ไปก็ไปยื่นเอกสารลูกชายแหละ
อ๋อ บ่ได้พ้อเพิ่นบ่ลูก
บ่บ่ได้เพิ่นบ่ทันได้พบยื่นเอกสารไว้
จักจักมื้อเพิ่นจังให้เฮาพบ
จากสิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อ
โดย
โอ
ก็จะมีไป้ซื้อ ของอยู่ของกินโอ้ซื้อซื้อของอยู่ของกินไปไปฝาก
อืม
ของกินแล้วก็มีมีแน่
โอ้ซื้อไปฝากไว้
ส่งเสื้อส่งเสื้อก็ซื้อซื้อเพิ่นใหม่
อืม
ชุดหนึ่ง ส่งเสื้อกันสั้นแน่เพิ่นว่า
โอ้
ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าให้นุ่งให้นุ่งส่งกันสั้นซื้อซื้อใหม่เลยให้ชุดหนึ่ง
อ๋อ โดย
ส่งกีฬาแหละเพราะว่าคนๆอยู่หั้นบ่มีไผนุ่งส่งแขนยาว นุ่งได้แต่ส่งขาสั้น
อืม หากมาเพิ่นนั่น คือได้เห็นในอันนั้นคือว่าออกไปรวมกันกับหมู่น่ะบ่
โดย
อ๋อ
ออกไปอยู่
คือว่าเราบ่ได้
บ่
อาละวาดเนาะ
บ่
อืม
จิตใจสงบขึ้นแล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็ใส่ยารอฟังอาการต่อไปเพิ่นยังบ่ให้พบ
อืมๆต้องถึงเอ่อเวลาสิบสี่มื้อเนาะ
โดย
สิบสี่มื้อนี่คือว่าพบได้พ
โดี่ย
น้องเอ้ย
คือว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันให้ออกเขตนอกอยู่
แม่น
ยังอยู่ในในในห้อง
ๆอ๋อ
แต่แต่อยู่ร่วมหมู่ได้แล้ว
อืม อ่ะเนาะนี่ก็คืออันเมื่อวานนี่คือลุงว่าสิได้ไปเรียนเรื่องของประตูชุมชนมันยังนำบ่ได้ไปบ่จ๊ะ
ไปมันอ่า
อ๋อลมแท้พี่น้อง
เจ้านายเจ้านายเพิ่นโทรโทรมาว่าเขากำลังเตรียมลงแล้วเวลาโทรขึ้นมาว่าบ่ลงมาก็ยามมัน
อ๋อเพิ่นเลื่อนอีก
เพิ่นเลื่อนเพราะว่าเพิ่นพาติดติดประชุม
อ๋อ ติดประชุม อืม
ติดประชุมอยู่
เพิ่นติดประชุมเพิ่นเลื่อนนัดเนาะ
เลื่อนนัด
เลื่อนนัดอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เลื่อนนัดแล้วก็ บอกบอกเอกสารใหม่
อืม
ไปยังแจ้งตายแน่ แจ้งตาย
อ๋อ
เขียนเขียนใบแจ้งตายใหม่ขึ้นใหม่
แท้ว่ายังบอกง่ายๆว่ายังยุ่งยากอยู่เนาะ
ไป เนาะ
นั่นมันเรื่องของ ประตูชุมชนนี่
ใบแจ้งตายแล้วก็เขียน
เออ
ใบยั่งยืนที่อยู่ของนางนางเต้นอ่อนพร้อม
อืม บ่
เขียนเขียนหมดบัดนี้
ของเมียนบ่
ของเมีย
ส่งสิได้อยู่บ่ลุงว่าอะไรก็ได้
ก็ มีเปอร์เซ็นต์ได้หลายอยู่ ตอนนี้เพราะว่าทาง
อ๋อ
ทาง กรมของของของกระทรวงอ่าเพิ่นแก้ไขแล้ว
โดยโดย
ยังรอถ้าเอกสาร
โดย
เอกสารแล้วก็ได้ก็น่าจะ
อื
ได้
ม
แต่
คือว่าทางเงินกระทรวงมันยังเพิ่นแก้ไขให้แล้วเนาะ
ใช้เวลาแน่เนาะ
แก้แล้ว
ว่าใช้เวลาอยู่พี่น้องเอ้ย
ใช้เวลาจักหน่อย
<coughs> อ๋อคิดว่าลุงเงินนานมามื้อนี้คิดว่าลุงไปแล่นอันห้องเงินประตูชุมทรเลย คิดว่าสิซื้อชิ้นเข้ามาลาบอยู่ว่าลุงบ่อยู่หรอกมื้อนี้ว่ะก็เลยเว้าหยอกว่าบอสบ่บอสเพิ่นก็เลยจำนำอยู่ มื้ออื่นพุ่นแหละก็ลุงอยู่แล้วจังชื่อมากินนำกันพร้อมกันหลายคน
โดยโดย
มันจังนั่น
เป็นคักเนาะ
อืม แม่น อืม แต่มื้อนี้นั่นแล่นแต่เอกสารลูกแต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้เพาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นบอกอาการมาได้ว่าออกไปอยู่นำหมู่แล้วเนาะ
โดย
บ่ได้ว่าล็อกตัวล็อกหยังคือแต่เก่าเนาะ
โดย
อ่าก็ดีใจนำเนาะ เฮายันว่าเพิ่นยังล็อกยังหยังผูกโซ่ผูกหยังอยู่บ่แม่นเนาะ
โดยหยุดแล้ว
อืม เว้าง่ายๆว่า อาการของเรานั่นมันสิแบบ อ่าขึ้นแบบชั่วคราวบ่ยังคืออยู่เฮือนนี่นะเนาะ
โดย
พออยู่เฮือนเราก็แบบสิคิดแบบว่า ลางเทื่อเราก็สิคิดเองเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงหั้นนะแบบคือว่าพากันหนีไปแล้วก็แล้วคือชุมเจ้าคือว่าเคยเว้าแต่เก่าอะเนาะ
แม่นๆ
มันสิเป็นลักษณะนั้นพี่น้องเอ้ย
คันห่างโต แดงๆน้อยๆนั่นดนกันก็วิดไปเนาะ หรือเราบ่ได้เอาวะ
ก็บ่ฮู้เรื่องสาเหตุจั่งใด
ซาอ้ายเฮาเข้าตัวนั้นกึบๆแล้วเป็นหลอนนะ
มัน
ตอนนั้นกับชุมเจ้าจนเมื่อยเที่ยวไปเนาะ
อ่า แล้วห่างๆน่ะก็ว่าไป
ตอนนั้นก็
อันนี้ก็บ่เห็นนำเนาะ
บ่เห็นนำเพราะว่า
อืม
ส่วนตัวเพิ่นก็พาไปอยู่ไปหั้นไปนี่นำหมู่หั้นนะ
แม่
เอ่อ
เฮาเฮาก็บ่จักนำ
โดย เพราะว่าพวกพวกแบบนี้นั่นเขาสิบ่ยอมบอกหมู่เขาว่าเป็นไผเป็นไผได้ตุตามที่ข้อยเคยพ้อมากะ
อ่า ต้องขออภัยนำลมเนาะ
โดยมันอยากล้มพี่น้องมันผ่านไม้
มันพัด พัดไม้ดังวู้วู้
จนจำจนจำ
ยากไปไสก็ได้
อืมโดยโดย
เดี๋ยวนี้มันกำลังลมเนาะ
เออพี่น้อง แม่นอากาศลม อากาศหนาวว่าง่ายๆใช่เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้ามาเลย อืมเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ทั้งพี่คือเก่ามื้อนี้ อ่าเรื่องอัน โพนเพิ่นว่า อยากได้เท่าไรลุงจะว่านะ
เพิ่นจะได้ สามพัน พุ่นน่ะ
อ๋อ เพิ่นอยากได้สามพัน
โดย
คนดินน้ำจ้อยน่ะบ่
โดย ถ้าสามพันเนี่ยเป็นเงินกีบเท่ากับสองล้านเนาะ สองล้านปลาย
สองล้านปลายละสามพัน
โดย ก็ถือว่าแพงเติบอยู่พี่น้องเลย โพนหน่วยหนึ่งเนี่ยเพิ่นว่า มันมีใหม่มีหยังเนาะ
มีไม้โตไม้ใหญ่ก็มีเพิ่นจะเอาออกให้หมดเพิ่นว่าโตไม้จิกน่ะ
อืม
เพิ่นพยายามเกาะออกออกให้ยันออกให้
พอ แปลงให้ละเอียด
เออแจ้งให้ละเอียด
อืม
แม่น
โดยโดยโดย
เฮ็ดบ่ได้ สามพัน แล้วมันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ลูกเพิ่นว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันต้อง เฮ็ดเฮ็ดบ่ออกก็ ไปเอาออกบ่หมดอีกคนก็
บ่
เห็นว่าดันส่ำใดส่ำหนึ่ง ผัดไปบ่ได้อีกมีตอตอไม้
อืม
ทางหน้าก็ตอไม้ทางหลังก็ตอไม้ มันสี่ตออะไรอยู่
อ๋อ อ่ะอ่ะพี่น้องไงเนาะมีแต่ว่า เดี๋ยวเราสิพิจารณาเบิ่งอีกก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ายังบ่ได้ปรึกษากับผู้ใหญ่เพิ่น ว่าสิให้เพิ่นมาเฮ็ดเด้อดอกก็ เว้าบ่ได้พี่น้องเฮ็ดหยังต้องปรึกษาเพิ่นเนาะ ว่า
เจ้าของเงินเพิ่นบ่
แม่นเจ้าของเงินเพิ่นอ่า เราต้องถามเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อนึง
เพิ่น สั่งการจั่งว่าไปเนาะ
แม่นแม่น ในช่วงนี้ในตอนนี้เราก็ยังได้เฮ็ดเฮ็ดเฮือนน้องสาราอยู่เนาะลุงเนาะ
โดย
อ่าเราต้องถามเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อืมมื้อนี้ก็น้องๆก็ เทคานอ่าเทคานน่ะก็ คือว่าเด็กปอกเบิดว่าน้องสาราว่า เด็กปอกเบิด
ตัดหมดแล้วบ่
แล้วก็ ฮะ
ตัดหมดแล้วบ่
น้องดาวเอาเจ้าตัดเบิดได้บ่เด็กปอกเช้านี่ เบิดเลยบ่ ยังบ่ได้ไปเอาของน้องจ้อยมาบ่ ยังอยู่เนาะอ่าเดี๋ยวมีแต่ว่า ถ้าว่าเบิด อ่าเบิดเดี๋ยวก็ เอาของน้องจ้อยมาแต่ว่าต้องนับเด้ออ่านับเบิ่งว่าจักเส้นจักเส้นแหละ แล้วเราสิซื้อมาแทนตัวนั้น เพราะว่าอันมื้อนั้นเฮาไล่มาแต่มันมันบ่ถือมันคือว่าอะไรพี่น้องมันก็ต้องมีการผิดพลาดกันแน่แล้วก็ บ่เป็นหยัง มีแต่ว่าเพราะว่าอยู่นี่อยู่มันมีอยู่นะว่าเฮาสิชื่อเครื่องเข้ามาบัดหน้าแต่เฮาสิชื่อมาตัวนั้นน่ะ เพราะมันล่ามล่ามหน่อยว่าล่ามเสร็จล่ามใดบัด เพิ่นสิบ่อยากเข้ามาส่งเพราะว่าเฮาซื้อมาเพื่ออยู่แล้วตัวนั้น
โหดเนาะสิให้เพิ่นมาส่งดำเส้นเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> มันหน่อยมันยังมื้อเช้านี่ก็ขอซื้อเพิ่นได้เฮมื้อเช้านี่ห้าแสนนะกองอะเหยาะอยู่
โดย
ห้าแสนมื้อเช้าเพิ่น
ฮ้านเวียดนะบ่
แม่นเพิ่นบ่อยากขายได้เพิ่นว่าคำเจ้าบ่ซื้อน้ำข่อยเรื่อยนี่ข่อยบ่ขายเพิ่นว่า
เอาเอาเพิ่นมาส่งให้บ่
แม่น แต่เพิ่นมาส่งให้ห้าแสนนั้นฮะเฮาคิดว่ามันบ่พออยู่แล้วว่ะ นั่นก็ซื้อมาเพิ่มอีก ซื้อเฮมาเพิ่มให้มันเทพอได้มันเทรังตัวนี้หรือว่าทางงบผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาบัดหน้าได้จัง เฮาจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงตัวนั้น เพราะว่าเพิ่นมาส่งปกติเราสิขายตามชุดนั่น มีแต่เฮนั่น เราสิขายล้านนึงนะบ่บ่เคยขายจักเทื่อแล้วว่ะ วันนี้ว่าเฮาก็ซื้อเครื่องนำเรานี่ก็เบิดไปสิบปลายล้านเด้ ทางนั้นทางนี้ เราเลยกันขายให้ อืม แต่ว่าอันข้าวน้ำจำปาเนี่ยบ่ได้ไปส่งคุมื้อบ่คือว่าในในบัดนี้ลูก
บ่ คันเรื่องของน้ำประปาเนี่ยเพิ่น เพิ่นบ่ให้ส่งอยู่แล้ว
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้ส่งเพราะว่าเพิ่นอยู่ในหั้นมีอัตรากินของเพิ่นอยู่แล้ว
อ๋อเอามันมันบ่ได้คือกันบ่กับลูกช่างพุทธนี่
บ่ บ่คือกัน
คนละแบบบ่
คนละแบบตัวนี้ตัวนี้เขาขังอยู่ห้องขัง
อ๋อ
ตัวนั้นแบบศูนย์ศูนย์บำบัด
อ๋อตัวนั้นมันอยู่ศูนย์บำบัดตัวนี้เป็นห้องขังเนาะ
โดย โดยสมมุติว่าเฮาเฮาอยากให้ข้าวให้น้ำแหละ ต้องให้ให้ผู้ ผู้นายใหญ่อยู่หั้นคืออ้ายฮักของสุทิศเฮาให้เพิ่น
โดย
สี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 ไปให้เพิ่นดูดูแลให้
อ๋อต้องให้เฮาชี้ไปให้คนที่ดูแลได้เอาไปให้เพิ่นให้เพิ่นให้จัดการเอง
โดย
อ๋อ
บ่บ่ให้ส่งบ่ให้ส่งข้าวส่งน้ำบ่ให้ส่ง
โดยโดยอืม
เพราะว่ามันมีอัตรากินอยู่หั้น
โดย
เพียงพอแล้วเพิ่นว่า
โดยบัดนี้น่ะคือว่าเอกสารนี่แล่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังยังแต่อัดอัดสำสำโนครัวไปให้ บัดนี้เจ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกมามื้อนั้นก็บ่ได้บอกว่าให้ถืออัดอัดสำโนครัวมาได้เด้อ
อ๋อ อ๋อเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
บ่ได้บอกมีแต่เฮ็ดเอกสารแล้วก็
อืม
เท่านั้น
โดยโดย
เออ
อ๋อ อืมอืมอืม เนาะพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้ก็น้องๆกำลังกัน ก่อแบบพี่น้องเอ้ยก่อแบบเหมือน
ตีแบบไว้เนาะ
ที่แบบแม่น แบบไว้ก็เทไปนำ
แบบ เอ
ก็เฮ็ดตอนเว้นได้ก็ฮ้อนเนาะ
แม่น
เฮ็ดตอนเว้นได้ก็ฮ้อนฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยมันอันนั้น
ข้างนอกมัน
อืม เพราะว่า
สี่
ช่วงนี้มันก็นั่นยังดีแต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะลุงเนาะ
น้องอันนั้นไปใช้มาแล้วก็ได้
น้องจ๋าบ่
แม่น
เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเพิ่น
เออ
ยังนั่นอยู่ แต่ก็คือว่าเฮ็ดนี่ก็เว้าง่ายๆว่าซำมีแต่ลูกลุงแก้ว
อืม
อ่า
ลูกหมด
มันก็ถือว่าหลายคนอยู่ดอกนี่ก็มาช่วยกันเฮ็ด
หาคนงานงานก็ยากในส่วนคนเกี่ยวข้าว
เนาะเขาเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเนาะลุงเนาะ หาคนก็ยาก
คือเคยสร้างมาไปเห็นเคยไปเห็นนำกันก็มีพอปอปอแป้งก็ค่าเกี่ยวข้าวแล้ว
อ๋อ
ยอมให้เกี่ยวข้าวเลยเขาแล้วมามาซอยอยู่
โดยโดยโดย ไผก็ยากนำเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
ถ้าพุทธถ้าพุทธก็แล้วแล้วนี่เจ้าไปเกี่ยวข้าวเลยไปจัก บ่ข้าวเหลืองแล้ว
แม่นแล้วเราไปเจาะนาแล้วเราว่าเขาเริ่มเรื่องได้แล้วอะ อืม
ก็เฮ็ดจุดนี้แหละได้อยู่ดอก
โดยโดย
ค่อยๆไป
ค่อยเฮ็ดค่อยไปนะ อืม ว่าน้องลาวแล้วเบิกเงินบ่มื้อน่ะ แล้วเบิกเงินนำลุงบ่
ยังเพิ่นเบิก
ฮะ
ยังเพิ่นเบิก
อ้าวคือว่าเบิกเงินเอารถไปซ่อมว่ะ
เพิ่นเว้าว่าสิเบิกก่อน
อ๋อ
ไปเบิกก่อนบ่ถ้าถ้าพ่อเขา แล้วล้านสองตีราคารถมามาก่อนบ่สิเอาก่อนเอารถ
อ๋อเอาไปเดี๋ยวบ่รถคืน
เอาไปแล้ว
เพิ่นว่ายังบ่ได้ว่าแนวใดบ่
ยังบ่ทันแล้ว เขายัง
เอาไปแปลงอยู่ห้านได้ดู
รวมอยู่เที่ยง ก็บ่ฮู้นำซุเพิ่น
อืม
ท่านเขาเรื่องกันแล้วเนาะไปเรื่องเขา
โดย บอกว่าไปแปลงหาใดก็แปลง มีมีอยู่แล้วละล้านกว่า
เนาะ
โดย ลูกสูบติดเด้
ยังขี่บ่ยอมเปลี่ยนดอกเปลี่ยนดินนะเนาะ
บ่
วัยรุ่นเด้
บ่ยอมเปลี่ยนดิน
วัยรุ่นบ่อยากเช็ครถเด้
เปลี่ยน
ขี่ไปเด้อรถอยู่
บ่ยอมเปลี่ยนดิน สามเดือนยังบ่เปลี่ยนเทื่อหนึ่งวันนี้ วันนี้ลิ้นลิ้นนอกว่าลิ้น้ลิ้นยังบ่ละลายหยัง
โอ อืม
เพิ่นว่า เบิ่งบ่ว่าลิ้นยังบ่ละลายหยังเพิ่น
ลายก็นึ่งมาก็บ่แม่นถึงวันว่ามันแห้งเนี่ยถ้ามันเหนียวแห้งนี่มัน
ว่า มันเหนียวมันเหนียวลูกสูบติดเฮามันฮ้อนเด้
แม่น มันเหนียวแล้วก็ลูกสูบติดได้พี่น้องเอ้ยดินนี่ อืมๆ
คือรถน้องๆทองนี่สองเดือนสองสองเดือนปลายๆเปลี่ยนโลด
อืมๆ
รถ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 น้องลาวใช้งานหนักก็ เดือนเดือนเดือนเดียว
อ่าซื้อพร้อมกันบ่กับของของน้องดาวน้องหยัง ไอเดียกันบ่
น้องน้องทองพร้อมเดียวกับน้องดาว
อ๋อ อืม
รถน้องลาวที่มันพร้อมกับรถเจ้า
เนาะ
เด้อ
ปีเดียวกันแม่น เบิ่งรถก็ปีเดียวกัน <laughs> ยังเล่าเรื่องอันเพิ่น นั่นอยู่พี่น้องเอ้ย รถเพิ่น
เออ
เออ รถละหากะบ่ง่ายๆว่าหากะไปลาวออกมาได้ สองเดือน
เราเราก็เป็นฮอดแล้วเนาะ
แม่นเราเลยคิดฮอดแน่หวาน <laughs> ลุงก็เห็นอยู่มื้อน่ะติลุง
เห็นไหม
เออเนาะ
ว่านั่งรูปรถอยู่อ้าว
เออ คิดว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหยังติ
คือว่าคิดว่าบ่แม่นรถเพิ่นเด้คิดว่า
อ๋อ
บ่แม่นเพิ่นขับ ทีแรกว่าตะกี้ว่าบ่แม่นบ่แม่นครับตามมาไปตามมาว่าของข้อยเองนี่แหละว่ะ
อืม อ๋อ
คิดว่ามีมีคนยืมรถเพิ่นมา
อ๋อแต่กี้นะ
ทีแรก เออ
อ๋อพอเห็นเพิ่นปกติเด้เนาะบ่ได้มีเลือดมีหยังเนาะ
เห็นปกติ เออ บ่ได้เรื่องหยัง
อ๋อ โดยโดย
ถามว่ารถรถข้อยข้อยนี่แหละขับ
แน่ พี่น้องแบบว่า
ไปเบิ่งแล้วแน่มึงรถ รถใหญ่ก็รถจักรโอ้เจ้าขับเดี๋ยวก็ รถใหญ่ก็หมุนรถจักรก็หมุน
เออ
<laughs> อ๋อเด้อ
อ่าเอฟซี บางคนเพิ่นบ่ฮู้ว่าบ่เวียงอ่ะคือบ่เห็นไปเยี่ยมไปหยัง บ่บอสว่าเราอัน เกิดอุบัติเหตุจังซั่นจังซี่นะที่จริงอ่ะมาตั้งแต่มื้อมื้อแรกแล้วแต่ว่า เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปคือหมู่นะในอันบ่าวบอยบ่าวพ่อเพชรมันยังเขาถ่ายคลิปเบิดนะนะแต่ว่าเวียงบ่ได้ถ่ายคลิป เอฟ ซี เพิ่นได้บ่เห็น <laughs>
เห็นได้
ฮะ
เนี่ย
หลายเติบพอสมควรเดี๋ยวเวียงสิไปอัน อัปเดตเบิ่งน้องๆอ่า
เออ
เฮ็ดแบบก่อนพี่น้องเลย
โอ้คือกันนั่นแหละไผก็ได้
แม่น น้องเฮ็ดแบบเพิ่นสิเทจังใดก็ คุณได้สิไปอันเบิ่งทางโพน เฮือนน้องจ้อยนี่ว่ามันเห็นดีเห็นควรบ่ว่าทางเพิ่นสิ คิด สามพัน เนาะว่ามันเห็นดีเห็นควรก็เฮาก็นั่นไปเบิ่งปะลุงไป ไปเบิ่งนั่นไป พี่น้อง
ก็ต้องไป ติดตามลูกเราเราสบายใจแน่ยังเรื่อง สร้างพุทธ
ถือว่า
จับเตือน
นั่นอยู่พี่น้องเลย <sighs> เนาะ น้องเพิ่นกำลัง
มันลำบากตีนะ
ทำแบบ
ไม่
อืม
ตัดหญ้ามาเสียบไว้ติดใส่เองเนาะ
ติดได้ต้นงิ้วนะ
รดน้ำนี่ตรงไหน
เออ
สองล้านกว่าเด้เนาะหก
แม่น
สามพัน
อืม ถือว่าแพงเนาะ
เดี๋ยวออกโอ้นี่
เป็นเงินยังเงิน เป็นที่ได้สามพันบาท
เอารถเด้จก
ฮะ
ว่าไปได้สามพันบาท
อันนี้นะ
สามพันบาทเพิ่นว่า
นี่ได้
เลย
ให้มันเพียง
เออมัดทั้งตัวพร้อม
เอาต่อกกหมอกกกไม้ได้
เอาไว้
สี่พันมาสิเอาให้
เนาะ ฮะ
สี่พันมา
เจ้าบัตรแห้งอยากได้แพงก็รถบาทนี่
เจ้าเฮ็ดไง
อ้าวมือคุดเนอนรถมันจก
โอ้แสดงว่าเจ้าเจ้าจะได้สี่วันแล้วเจ้าจะไปจ้างรถฟอร์ด
พันอันเจ้าสิได้พันหนึ่งบ่
ชุดเนาะ
มาแล้วก็สิคุดเอากันช่างคุด
อ๋อ
เออ
อ๋อพี่น้อง
พอให้ลงเอ้ยสี่พันสามพันนะ
อืม
พันเพิ่นที่เอาสามพันมันก็บ่ได้ง่ายได้เนี่ยมัน
อ่ะ
บ่ง่ายแล้ว
โดย
บัวตัวนี้โตมาออกมาใหญ่นี่
ออกทั้งหักทั้ง สามพันก็มัน ได้ลาดป่าย
ออกมาใหญ่ออกมันถือว่าออกมันเลยออกมาใหญ่
แม่
โดย
ถือว่าเพิ่นสิพยายามเกาะ
เพิ่นสิตั้งใจเฮือนนั่น
ก็
เพิ่นสิก่อใจสิห้ามแล้วจะก่อ
ว่าจะ ขาดคน
ตั้งอยู่พุ่นนะแต่ว่าอันว่าง่ายๆว่าอยากปรับหน้าดินเนาะ
อยากออกเลยมันงาม
ค่าต่อใหญ่นะบ่บาทดินน้องจอด
อืม บ่ฮอด
บ่ฮอด สิบเอ็ดเมตรเป็นนะพวก
สิบเอ็ดเมตรหนึ่งนะความนั่น
ไปอาพุ่นนะ
มานี่
ลมลมกับเสา
ใช้ชนหินบล็อกนั้นบ่ง่ายๆใช่
ลมลมลมกับเสานี่ให้เพิ่นดันเลยขนาดนี้ดันดันลงพุ่นมาเลย
ขนาดนี้บ่
เออให้หาสามพันดันนะพอ
อ๋อ เพิ่นลั่นเข้าไปพุ่นเลย
ดันดันเข้าเลย
ดันปั๊มนาดินให้
อืมเอาเพิ่นบ่ได้ให้บ่เจ้านี่น่ะ
บ่
บ่ได้เป็นหยังเนาะ อ๋อบ่ง่ายๆว่าเพิ่นสิปรับหน้าดินให้เฮาเลย
ปรับเลยปรับให้เลย
แน่
อ๋อ
ดีแหละ
เพราะว่าเห็นเห็นบ่ให้ดันดันดันคันตัวนี้เพิ่นก็บ่จักได้เฮ็ดอีก
เฮ็ดบ่ได้เนาะ
เฮ็ดบ่ได้ยอม
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเกาะไปเกาะมาเกาะมาเลยใช้ตัวมาเด้
โดยโดย อืม สามพันบาท อ่าเดี๋ยวมีแต่ว่าเฮาเมื่อบ่แดงเนี่ยเฮาสิร่มกับผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง อ่าเพราะว่า เฮายังบ่ได้ถามเพิ่นนะเฮาเลยรับปากให้บ่ได้ เฮาต้องถามเบิ่งเพิ่นแหละถ้าว่าเพิ่นโอเคเนาะหรือว่านั่นก็ ถ้าว่าเวียงเข้ามามื้ออื่นก็มีแต่ว่าบอกเพิ่นเข้ามาก็เพิ่นก็อยู่บ้านอยู่แล้ววะรถน้ำบ้านนี่แล้ววะ
อยู่บ้านแล้ว
เนาะ อ่า
ไปเดินเดินลายเพิ่นก็สิออก ออกไปนั่นเฮ็ดเวียกอยู่แถวสิโปนบ่
อ๋อ โดยโดยหากคำภายในมือสองมือนี่สิทันอยู่เนาะ
ทันอยู่
โดยโดยเออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีแต่ว่า พังเบิ่งมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่านั่นเพราะว่ามันมีตอไม้อ่าไม้จิกเนาะ ตอไม้จิกใหญ่ก็บอกง่ายๆว่าต้นไม้มีอยู่สี่ต้นอยู่นี่เนาะ
สองตอน สี่ต้นต่อไม้แก่นสองต้น
อ่า โดย
เพิ่นเป็นหกต้นว่าง่ายๆอยู่นี่
อืมคำมีแต่โพนนะชื่อเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
โอ้พ่นเสียมันก็บ่ฮอดพุ่นดอก
พันหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดได้ก็มีแต่โพนเนาะ
เอาดินเอาแล้วเนาะ
โดยโดย คือว่าออกเบิดพี่น้องเอ้ย
มีแต่พ่นซื่อบ่บ่น่าอุกไปได้ได
คนเฮาเจินก็ได้เนาะ
เอาน้ำแช่ เอาน้ำแช่ใส่ขุดสิไปสิไปก็หมด
โดยโดย
เออ
อืม ก็ง่ายๆว่าก็สิเอาออกกันต่อไปตั้งเทื่อในอนาคตหาแถวนี้เฮาอาจสิได้เฮ็ดห้องน้ำห้องหยังแน่แล้วปลูกหันปลูกนี่แน่พี่น้อง
มันเปลืองเปลืองโตคาลัมอีกนะ
โดย
มันเฮ็ดเฮ็ดยากเด้เปลืองโต
พังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเนาะในมื้ออื่นนะจัง ก็ว่ากันใหม่อีกเทื่อนึง อืม เพิ่นหักเพิ่นมาเบิ่งได้เนาะลุงเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งแล้ว
เบิ่งได้แม่นคะน้าตัวนี้เพิ่นสิไถลงมาพี่เบิด
ดัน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 ถึงหมด
<coughs> น่าสิเต็มเนาะมุงนี่เนาะเบิ่งนี่เนาะ
มันเต็มหมดแล้วจนเพียง
น่าสิเต็มเพียงเลย
อยากเพียงอยู่กับบอกดินบอก
ดินบล็อกน้องดาวนี่เนาะ
เลย
เออ
เพื่อหมดคณะนี่ก็หลายเติบได้ดิน
โดยโดย
คนนี่ก็ใหญ่เติบเนาะ
อืม อืม
แม่นไม่เป็นไรที่โอ้แต่แกดินเข้ามาก็ยังแก่เลย
อืมอืม เดี๋ยวจังใดกะมื้ออื่นเนาะลุงเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นยังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงแล้วมีแนวใดเฮาจึง จะให้คำตอบเดี๋ยวเรามื้ออื่นก่อน เพราะว่าเพิ่นก็มีตอไม้ตอหยังในบ่ตีเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นสิปรับให้มันเพียงเนาะ ก็สิลงมาเต็มตัวนี้อีก ได้คะนามา
ไว้เขารถไมคโครเขาบอกว่า
ฮะ
ไว้รถไมคโครเขาก็ บ่แพงมันมันก็บ่มี
อ๋อ
ไมคโครมันออกง่ายง่ายกว่ารถฟอร์ดได้
เนาะ
อ๋อเขาว่าแมคโครอันโจกกันบ่
ไมคโครนี่ พันพันปลายนี่เขาออกให้แล้ว
จำไม่ดิ
มันบ่มีรถไมคโครมัน
แม่นแม่นทำถึกช่วงเขามาจกดินคืออยู่เนาะ ช่วงเขามาจกดินคืออยู่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละในคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดทุกคนเนาะ